เขาสิอวดรวยอวดมีกะซ่างเขา สิทธิ์ของเขา เงินของเขา ทองของเขา บ้านของเขา รถของเขา มื้อใดที่เฮาอิจฉานั่นคือทุกข์ของเฮา บ่แม่นทุกข์ของเขา สุดท้ายแล้วรวยล้นฟ้าปานใดก็แล่นหาความสุขคือกันซุคน ต่อให้เป็นสุขราคาแพงหรือสุขราคาถูก มันก็เป็นความสุขคือกัน ความสุขบ่ได้เกิดอยู่กับคนอื่น มันเกิดอยู่ในใจเฮา สุขที่มันบ่เคยส่ำกัน มักกันคนละอย่าง ต่างกันคนละแบบ คนรวยสุขกับการใช้เงินตามทางของเขา คนจนสุขอยู่ตามต้นทุน ต่อให้ยากดีมีจนก็สุขได้คือกัน เงินมันแยกชนชั้นฐานะทางสังคมได้อยู่ แต่มันบ่สามารถซื้อความสุขได้ซุเรื่องดอก บ่เจ็บบ่ป่วย พอมีพอกิน สุขตามวิถีก็ดีปานใดแล้ว พอเฮาใหญ่ขึ้นจั่งฮู้ดีว่า เวลาสำคัญกว่าเงินทอง เงินทองถ้าบ่ขี้คร้านมันก็พอหาได้ แต่เวลามีเงินหลายปานใด ก็ซื้อให้มันกลับมาใหม่บ่ได้ บ่มีอิหยังสำคัญส่ำครอบครัว ตอนล้มเหลว ตอนผิดหวัง ตอนเจ็บป่วย ก็มีแต่ครอบครัวที่อยู่นำ บ่อินกับความสำเร็จใหญ่โต แต่อินกับความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ ในปัจจุบัน บ่คาดหวัง บ่ตั้งเป้าหมายหลายเกินไป เพราะฮู้แล้วว่ายามล้มมันเจ็บปานใด หันมาเบิ่งแยงเจ้าของหลายขึ้น เพราะฮู้ดีว่าบ่มีอิหยังดูแลเฮาดีท่อเฮาดูแลเจ้าของดอก บ่มียาชนิดใดรักษาเฮาได้ดีท่อกำลังใจจากเฮาเอง การใช้จ่ายก็เปลี่ยนไป ใช้แค่ที่จำเป็น เพราะบ่ฮู้ว่าเศรษฐกิจสิดีหรือย่ำแย่ การมีสำรองไว้นั่นดีที่สุด การเข้าสังคมเริ่มน้อยลง เพราะเริ่มอิ่มโตกับชื่อเสียง ขออยู่ในมุมสงบๆ แบบธรรมดาธรรมดาของเฮาก็พอ